สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นมาคุยกันนะคะ เป็นข้อมูลที่ได้มาจากคุณมนเลยค่ะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเอ่อคำที่คุณมนให้มาเนี่ยคือที่สุดแห่งด้ามแกะในตำนาน
ครับผม
แล้วก็จี๊ดจี๊ดที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะคะ นั่นก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์ซูเปอร์สตาร์เนี่ยแหละค่ะ ที่เขาว่าเป็นองค์ครูของป่าพยับคำพันเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ องค์นี้ถือว่าดังมากจริง ๆ ในวงการเอ่อเป็นมีดขนาดกำลังดีนะครับ ประมาณ เจ็ด นิ้ว ด้ามเนี่ยเป็นงา
งาแท้ๆเลยนะคะ
ครับ งาแท้แกะเป็นรูปฤาษีนั่ง แล้วก็มีผสมลายข้างเกล็ดมังกรด้วย คือมันสวยงามลงตัวมาก
แค่ฟังก็เห็นภาพเลยค่ะ
ๆ แล้วส่วนใบมีดนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ เป็นลายเสมาใหญ่ ตอกโดยช่างสอน ซึ่งเป็นช่างมีฝีมือยุคนั้น แล้วก็ยังตอกคาถามงคลเก้านะครับ ทั้งเดินหน้าถอยหลังเลย ครบสูตร
หูครบเครื่อง
ครับ การที่องค์นี้ไปปรากฏอยู่ในหนังสือเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลระดับท็อปๆเนี่ย เกิน ห้า เล่ม
เกินห้าเล่ม
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องฟลุกฟลุกนะครับ แต่มันเป็นการยอมรับว่า องค์นี้แหละคือองค์ต้นแบบจริง ๆ สวยสมบูรณ์ หายาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมถึงเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ แล้วที่คุณมนบอกว่าจี๊ดสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนี่ก็คงเพราะความสมบูรณ์แบบนี้เองนะคะ
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ มันเป็นที่ยอมรับกันจริง ๆ งั้นเราลองมาดูภาพรวมกันหน่อยไหมครับว่า มีดหมอของหลวงพ่อเดิมโดยทั่วไปเนี่ยเป็นมายังไง
ดีเลยค่ะ มาปูพื้นกันนิดนึงเนาะ
ครับผม คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเอ่อต้องถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของนครสวรรค์เลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ครับ ถูกจัดอยู่ในชุดที่เรียกว่าเบญจภาคีเครื่องรางยอดนิยมของเมืองปากน้ำโพเลยทีเดียว
แสดงว่าทั้งความนิยมความขลังนี่คือสุดยอดจริงๆ
ไม่เป็นรองใครครับ
ถ้าดูจากข้อมูลนะคะ หลวงพ่อเดิมท่านเริ่มสร้างมีดหมอนี้ก็นานมากแล้ว ตั้งแต่ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ ยาวมาจนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เลย
ใช่ครับ สร้างต่อเนื่องหลายสิบปีเลย
แล้วที่น่าสนใจคือยุคแรกๆ เหมือนกับว่าลูกศิษย์ลูกหาไปจ้างช่างทำกันเองก่อน
ครับครับ ตอนแรกเป็นแบบนั้น แล้วค่อยเอามาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกให้
แล้วพอคนต้องการเยอะๆ
อ่าพอความต้องการมันสูงขึ้น ทางวัดก็เลยต้องเอ่อเข้ามาจัดการให้เป็นระบบมากขึ้นครับ ก็คือไปว่าจ้างช่างฝีมือดีจากแหล่งผลิตมีดโดยตรงเลย
อย่างแถวผู้ยุหาคีรี
ใช่ครับ แถวนั้นขึ้นชื่อเรื่องช่างตีมีดอยู่แล้ว ก็จะมีช่างดัง ๆ อย่างช่างไข่ ช่างชิม ช่างสอน ช่างแม่น พวกนี้ครับ มาตีมีดส่งให้วัดโดยตรงเลย
ซึ่งช่างสอนก็คือช่างที่ทำองค์ซูเปอร์สตาร์นี่เอง
ถูกต้องครับ ช่างแต่ละคนก็จะมีลายมือมีเอกลักษณ์ต่างกันไป
แล้วเรื่องวัสดุที่ใช้ทำใบมีดล่ะคะ เห็นว่ามีเรื่องความเชื่ออะไรเยอะแยะเลย
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์สำคัญเลยครับ คือเนื้อเหล็กเนี่ยไม่ใช่แค่เหล็กธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อกันว่าผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ตามตำราโบราณ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเอ่อตะปูสังควานรอน
ตะปูจากโบสถ์เก่า
ใช่ครับ ตะปูโบสถ์เก่าที่เชื่อว่าผ่านพิธีสวดมนต์มาเยอะ มีพลังในตัว แล้วก็มีตะปูตอกโลงผีที่ผ่านการเผามาแล้ว
โห อันนี้ฟังดูขลังมาก
ครับ เชื่อว่ากันผีกันสิ่งชั่วร้ายได้ แล้วก็มีพวกเศษบาทพระที่แตกชำรุด แล้วที่สำคัญอาจจะมีเหล็กนำพีผสมด้วย ซึ่งถือเป็นโลหะศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติ
แค่วัสดุก็สุดยอดแล้วนะคะ แล้วพอมารวมกับฝีมือช่างแกะสลักบนใบมีดบนด้ามอีก อย่างลายเสมาใหญ่ของช่างสอนในองค์ซูเปอร์สตาร์ที่คุณมนบอกว่าที่สุดแห่งด้ามแกะนี่คือ
ใช่เลยครับ ความละเอียดความสวยงามของลาย ทั้งลายหน้าเกี้ยว ลายจักราลาย ลายน่องสิง หรือลายเสมาใบโพแบบองค์นี้ มันเพิ่มทั้งคุณค่า ทั้งความหมายมงคล
ค่ะ
แล้วยังมีการเข้าด้ามทำฝักอีก ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้เป็นงา อย่างองค์นี้เป็นงา ก็ยิ่งทำให้มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นทั้งเครื่องรางแล้วก็งานศิลปะชั้นสูงไปพร้อมๆกันเลยครับ
สมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ ทั้งศาสตร์และศิลป์เลย ไม่แปลกใจที่นักสะสมจะอยากได้ และองค์นี้ถึงเป็นซูเปอร์สตาร์ได้
ครับผม แล้วขนาดก็มีหลายแบบด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ เห็นว่ามีแบ่งตามการใช้งาน
ครับ หลักๆก็จะมี สาม ขนาด ขนาดใหญ่เลย สิบสอง นิ้วขึ้นไป อันนี้เรียกมีดควานช้าง
สำหรับพกเข้าป่า
ใช่ครับ หรือเดินทางไกล ป้องกันตัว แล้วก็มีขนาดกลางรองลงมา กับขนาดเล็กๆ ที่พกง่ายๆ อันนี้ฮิตมาก เรียกมีดปากกา
เอาไว้ติดตัวในชีวิตประจำวัน
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่ทำให้คนศรัทธามากๆ ก็คือพุทธคุณ อานุภาพต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ ได้ยินว่าครอบจักรวาลเลย
ใช่ครับ เชื่อกันแบบนั้นจริง ๆ คือครอบคลุมหมด ทั้งป้องกันคุณไสยสิ่งไม่ดี มนต์ดำต่างๆ ใช้กำบังตัวจากศัตรูได้
กำบังตัวได้ด้วย
ครับ แล้วก็ขับไล่ภูตผีปีศาจ ป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์ร้ายต่างๆ คือเป็นเครื่องป้องกันภัยที่ดีมากๆครับ
ไม่ใช่แค่กันภัยอย่างเดียวนะคะ เหมือนจะเน้นเรื่องคงกระพันชาตรีด้วย
ถูกต้องครับ เรื่องเหนียว เรื่องคงกระพัน แคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆ นี่ก็เป็นที่เลื่องลือมาก แล้วก็ยังเชื่อว่าช่วยเสริมบารมี เสริมอำนาจวาสนา เป็นมงคลกับคนที่พกพาบูชา
ถึงได้เรียกว่าเป็นมีดเทพศาสตราวุธ
ครับผม ไม่ใช่แค่มีดธรรมดา แต่เป็นอาวุธเทพเลยว่างั้นเถอะ
แต่ถึงจะดีจะขลังขนาดไหน ก็ต้องมีข้อควรระวังหรือข้อห้ามเหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีไว้ครอบครอง
อันนี้สำคัญมากครับ ต้องปฏิบัติตามเพื่อรักษาความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไว้ หลักๆเลยคือ ห้ามเอามีดไปใช้ในทางเบียดเบียนผู้อื่น หรือสัตว์อื่น
เช่น เอาไปฆ่าสัตว์เล่น
ใช่ครับ แบบนั้นไม่ได้เลย หรือเอาไปรังแกคนอื่นก็ไม่ได้ ยกเว้นว่าใช้ป้องกันตัวจริง ๆ ในสถานการณ์ที่จำเป็น อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ๆ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ห้ามประพฤติผิดในกามครับ ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น
อ๋อ เพราะถือว่าทำลายความศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้องครับ เขาถือเรื่องนี้มาก
การมีข้อห้ามแบบนี้ก็เหมือนช่วยเตือนสติคนที่มีของดีอยู่ในมือ ให้ใช้ไปในทางที่ดีทางที่ถูกที่ควรด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นกุศโลบายที่ดีมากๆ สรุปแล้วนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โดยเฉพาะองค์ที่เป็นตำนานอย่างองค์ซุปเปอร์สตาร์ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย
ค่ะ ที่คุณมนให้ข้อมูลมาว่า ที่สุดแห่งด้ามแกะ จี๊ดที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
ครับ องค์นี้วิครบเลยทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ฝีมือช่างชั้นครูอย่างช่างสอน มวลสารที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวต่างๆ ที่เล่าขานกันมา มันเป็นมากกว่าเครื่องรางธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับ
มันคือมรดกเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ความเชื่อที่สะท้อนทั้งภูมิปัญญา ทั้งศรัทธาของคนสมัยก่อนจริง
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมเอง ฝีมือช่างที่แบบว่าสุดยอดจริง ๆ แล้วก็ความเชื่อเรื่องมวลสารอาถรรพ์ต่าง ๆ มันส่งพลังมาถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ ถึงยังเป็นที่เสาะหาเป็นที่ศึกษาค้นคว้ากันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ